แล้วเป้าหมายของเราที่เราต้องได้คืออะไร ที่เราปฏิบัติไปแล้วต้องได้ เป้าหมายในชีวิต เอาบันไดขั้นแรกก่อนอะไรดี โสดาบัน นะก่อนตายต้องเอาให้ได้โสดาบัน ถ้าโยมได้โสดาบันนะอีกไม่เกิน7ชาติโยมได้นิพพานแน่นอน ผู้เจ้าประกันนะ7ชาติ นะ โยมเดินทางมาเป็นล้านล้านชาติเป็นกัปเป็นอสงไขยอีก7ชาติไม่ไกลนะ <laughs> นั้นแตะโสดาบันให้ได้ก่อนแตะโสดาบันให้ได้ ไม่มีภพที่8สำหรับโสดาบัน โสดาบันเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมไม่เสื่อมแล้วโสดาบันมีธรรมไม่เสื่อมแล้ว ทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนี่คือฐานะของความเป็นโสดาบัน และ ไม่ไปเกิดในอบาย โสดาบันไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกแล้ว7ชาติที่เกิดตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป นะ ถ้าไปเป็นโสดาบันประเภท7ชาติจะวนเกิดในเทวดาและมนุษย์นะ7ชาติ ถ้าไปเป็นโสดาบันประเภท 2-3 ชาติจะเกิดเฉพาะภพมนุษย์ ถ้าเป็นโสดาบันประเภท1ชาติ จะเกิดเฉพาะภพมนุษย์อีกเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ได้โสดาบันไปดูคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันบุคคลนะโสดาบันจะต้องมีคุณธรรมอย่างไรบ้างนะ พุทธเจ้าบอกว่า สารีบุตรเธอรู้ไหมฆราวาสที่นั่งอยู่เนี่ยคนไหนเป็นโสดาบัน พระสารีบุตรก็ทูลให้พุทธเจ้าตอบ นะพุทธเจ้าก็บอกว่า สารีบุตรดูอย่างนี้ ฆราวาสที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าคนไหนนะพ้นจากภัยเวร5ประการนี่ได้เป็นหนึ่งละ ภัยเวร5ประการคืออะไรศีล5แค่นั้นเองนี่เห็นไหม อย่างที่สองคืออะไรบอกสารีบุตร เขามี ธรรมะ4ประการ นะ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นี่ สี่อย่างนี้เรียกโสตาปัตติยังคสีองคุณของความเป็นโสดาบัน4ประการ เลื่อมใสอย่างไร นะ ก็นี่ไงไปดูที่แก้กรรมยังไงบ้างเนี่ยไปวิ่งหานอนในโรงวิ่งทำโน่นทำนี่กันสารพัดใช่ไหม แต่มีใครมาแก้กรรมอย่างตถาคตบ้างไม่มีเลยใช่ไหม นี่ยังสงสัยยังเคลือบแคลงว่าตถาคตไม่เก่งจริงนะอาจจะ คนนี้มันคงจะบอกได้เก่งกว่านะสงสัยความรู้ตรงนี้ผู้เจ้าลืมบอกเอาไว้อย่างนี้ไม่มี นะ นั้นเราถึงถามว่าแก้กรรมนี่ใครรู้จริง พระศาสดารู้จริงนะช่วยเดินตาม การแก้กรรมอย่างพระพุทธเจ้าแล้วเราจะแก้กรรมได้จริงนะไม่ถูกเขาหลอกลวงไปเรื่อยๆ หรือบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหลอกหรอกแต่เขารู้ผิดหรือเขารู้ไม่จริงนะ อันนี้ก็หลากหลายนะแล้วแต่เจตนาของผู้นั้นนะ <coughs> ด้วยสองคุณสมบัตินี้พระองค์บอกว่าถ้าหวังจะพยากรณ์ก็ให้ ผู้นั้นพยากรณ์ตนและตนนั้นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นัยยะอื่นมีไหมมี ถามพระสารีบุตรอีกสารีบุตรนะใครกันนะคือโสดาบันคราวนี้พระสารีบุตรตอบ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8มีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นชื่อว่า โสดาบัน ผู้เจ้าฟังแล้ว รับรองไหม รับรองด้วยการทวนคำพูดพระสารีบุตรหมดเลย บอกตถาคตก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกัน ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8มีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นชื่อว่าโสดาบัน <coughs> นัยยะอื่นมีอะไรอีกที่ง่ายกว่านี้อีกนะที่ง่ายกว่านี้อีกเรียกสัทธานุสาลีกับธรรมานุสาลี สัทธานุสาลีเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเธอมีความเชื่อมีจิตน้อมไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง แค่นี้เอง นี่สัทธานุสาลีนี่โสดาปัตติมรรค ผู้เดินเข้าสู่หนทางและ เดินบนมรรคและแต่ยังไม่ได้ผลของความเป็นโสดาปัตติผล บุคคลผู้นี้เนี่ยผู้เจ้าบอกว่า นะจิตของเขาเนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้อง ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล นะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก่อนตายได้โสดาปัตติผลแน่นอน อย่างนี้ อีกกลุ่มหนึ่งขยับขึ้นมาสูงอีกนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มโสดาปัตติมรรคคือธรรมานุสาลี ธรรม6ประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลี จิตก้าวเข้าสู่สัมมตานิยามเหมือนกันระบบแห่งความถูกต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรม ที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะตายหรือทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล <coughs> นี่สัทธานุสาลีธรรมานุสาลีนี่ก็คือโสดาปัตติมรรคอีกเช่นกัน เห็นไหมต้องวิ่งไปเห็นนรกสวรรค์ทำอิทธิปาฏิหาริย์อะไรได้ไหมไม่ต้องเลยธรรมดาธรรมดาแต่พ้นแล้วจากความแก่เจ็บตาย นะอีกไม่เกิน7ชาติได้เป็นพระอรหันต์เข้าถึงมรรคผลนิพพานแน่นอน เพราะนั้นเห็นไหมไม่ยากนะไม่ยากเกินไป ศีลห้าเราค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วทำใจของเราไม่ให้หวั่นไหว นะ ไม่ให้หวั่นไหวในพระรัตนตรัย ขับรถไปเจอศาลเพียงตาผูกต้นไม้ผูกผ้าสามสีก็บีบแตรกันเนี่ยปิ้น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 ปันไปตลอดทางเลยรถคันนั้นบีบเราก็บีบมั่งกันพลาดนะเอามันหมดนะเผื่อเหนียวไว้ก่อนนะ มันหวาดเสียวนะ เรียกว่าความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิต นะ เพราะนั้นความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตในระดับแบบเนี้ยหมดไปเมื่อไหร่เนี่ยนะ นั่นน่ะโสดาบันบุคคล นะ